สวัสดีครับพี่ซาร่าครับสวัสดีครับผม <laughs> อยู่นี่นี่
นี่ไกลไปนะคะ
เอาเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตหน่อยละกัน
สบายดีสวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิมใช่รู้แล้วว่าสวยเหมือนเดิม
มาก ค่ะ
อัปเดตผลงานหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
ผลงานตอนนี้นะคะก็เพิ่งได้ทำเป็นพิธีกรกับพี่จ๊ะจ๋าณฐาวีรนุชแล้วก็พี่ปายสิตางนะคะกับรายการ
อืม อ้าว ครับผม อืม
Sport Fan เกี่ยวกับกีฬาค่ะ ทางช่อง True Sport 2 นั่นเอง
<laughs> แล้วบอกเห็นบอกมีงานละครเยอะมากกี่เรื่องนะทั้งหมด
ละครตอนนี้ก็มีทาง True 10 ติดต่อมาอยู่ให้เป็นนางเอกแต่เรากำลังคิดอยู่ว่าจะไหวไหม
เออ เออ คงจะกลัวหนักแล้วบอกประมาณ80กว่าเรื่องที่ติดต่อมา
โอ้ย เยอะมากเราต้องคัดดีๆว่าอะไรที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดสรุปว่ายังไม่มีสักเรื่องค่ะ
อันไหน
ไม่มีจริงๆมีติดต่อมา แต่ตอนนี้ก็รอทางผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่ว่า
เออ เป็นนางเอกจริงไหมเนี่ยอันนี้จริง
เป็นอาจจะเป็นนางรองไปก่อนนะคะ เป็นน้องนางเอกนะคะนางเอกน่าจะเป็นแบบพิงกี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเออ
แล้วเราเป็นน้องเขาอะไรใช่
เป็นน้องพิงกี้หน้าละไม้คล้ายกันอยู่
เหมือนกันเดะ
เหมือนกันมากอ่ะเรื่องความรักหน่อย
ความรักตอนนี้ก็หวานฉ่ำชื่นใจ
ยังคนเดิมอยู่เนาะ
ยังใช่ค่ะยังใช่
ใช่ไหม
คือเซลอ่ะก็
ไม่อยากรู้สาวสวยก็กลัวจะแบบไปผันเปลี่ยนไปแล้ว
จริงๆด้วยตัวของเราเองเราก็ยังถือว่าเป็นเด็กอยู่ยังมีโอกาสมากมาย
อืม เด็ก
แต่ว่าในเรื่องของความรักที่สิ่งที่เราได้กำลังใจจากใครมากที่สุดเราก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยไม่มีเปลี่ยนใช่
เออ มีเหมือนเดิม ผลงานเพลงล่ะเออเออ <laughs> ผลงานเพลงล่ะ
ผลงานเพลงก็เพิ่งจบไปกับไอมี่นะคะก็ยังมีซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งออกมาเป็นภาษาไทยกับเพื่อนๆทั้งชาวจีนชาวเกาหลีกับเพลง
เออ เออ
Help Me นะคะ แต่ว่าคือเราได้ทำโอกาสมีโอกาสไปทำงานต่างประเทศมา
อืม
2 ปีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็หมดสัญญาแล้วก็เริ่มที่จะกลับมาทำงานเมืองไทย
อ่า
แต่ว่าผลงานเพลงยังมีอยู่ที่เมืองจีนก็ยังมีคงแบบคงมีแฟนคลับติดตามอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ต้อง ให้เวลากับตัวเราเองมากขึ้น เพราะว่าถ้าไปอยู่ทางนู้นปุ๊บเราก็อยากตอนนี้คืออยากจะกลับมาเริ่มเรียนต่อด้วยอะไรเงี้ยแต่เรากำลังคิดหาเวลาว่างอยู่
อืม อืม